ถามถึงวันนี้ก่อนเลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆศิลปินเองจัดงานเพื่อที่จะนำเงินมาช่วยเหลือคุณพ่อค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ยแนทตื้นตันใจค่ะแล้วก็ดีใจแทนคุณพ่อมากๆเพราะว่าแบบ เพราะว่าแบบทุกคนคือแบบเป็นกำลังใจสำคัญให้กับคุณพ่อเนาะงานนี้มีแต่เพื่อนๆของคุณพ่อทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณแฟนคลับของคุณพ่อนะคะแล้วก็พี่ๆศิลปินทุกๆคนนะคะที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้คุณพ่อนะคะก็อยากบอกว่าพอบอกคุณพ่อเนี่ยแกดีใจมากเนาะเพราะแกยังรู้เรื่องแล้วแกก็เหมือนพอแกได้กำลังใจอะค่ะแกก็มีแรงสู้เนาะตอนนี้ก็แบบรู้เรื่องแล้วเหลือแค่ขยับได้อีกนิดหน่อยกายภาพอีกนิดหน่อยก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ค่ะ หรือว่าเงินจากกองทุนเองของของของเราเองก็มีการช่วยเหลือคุณพ่อมาอย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะ ใช่คือตั้งแต่คุณพ่อเป็นเอ่อติดเชื้อในกระแสเลือดรอบที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็มีกองทุนของคุณพ่อขึ้นมาใช่ไหมคะซึ่งกองทุนเนี้ยก็คือ ยังยังแบบ
เงินก็ยังอยู่ยังมีอยู่
ยังอยู่ยังมีอยู่ตั้งแต่รอบที่แล้วก็ยังมีอยู่ค่ะแล้วก็ยังมีรอบนี้มาอีกเนี้ยค่ะ
ถ้าเป็น
ก็ ดีใจแทนคุณพ่อมากๆเลย
ถามถามถึงจำนวนเงินในการรักษาได้ไหมคะว่ามันมันต้องใช้เยอะขนาดไหนอะนะ
ตอนเนี้ยเอ่ออยู่ประมาณสามสี่แสนนะคะสำหรับค่ารักษาณปัจจุบันนะคะ
อ่าฮะ สำหรับครั้งนี้หรือว่า
ต่อต่อครั้งใช่ไหมเข้าโรงพยาบาล
ใช่ สำหรับครั้งนี้ค่ะใช่สำหรับครั้งนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับครั้งที่ผ่านมานะคะ
อ่าฮะ ซึ่งซึ่งเงินจากกองทุนเองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ
อืมแสดงว่าเงินก็พอสมควรทีเดียว
ใช่ค่ะ
อืมรู้สึกยังไงบ้างที่อย่างน้อยๆก็ยังมีกองทุนตรงเนี้ยคอยคอยดูแลศิลปินในยามที่เจ็บป่วยเหมือนกัน
ก็จริงๆดีใจแทนแทนคุณพ่อมากๆเนอะเพราะว่า การรักษาของคุณพ่อเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการรักษาที่ใช้เวลาแบบยาวนานนะคะคือแกไม่ได้เป็นแบบ หกล้มแล้วจะแบบทายาแป๊บเดียวออกมามันไม่ใช่ค่ะมันมันต่อเนื่องยาวแบบต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอมีกองทุนมาช่วยก็เท่ากับว่า คุณพ่อแบบ
ทุนแรง
ต่อชีวิตคุณพ่อ
ใช่ต่อชีวิตคุณพ่อด้วยแล้วก็ได้การรักษาแบบดีที่สุดเลยอะค่ะ
อืมตอนแรกๆตอนที่เราเป็นลูกสาวแล้วพอแบบเรารู้ว่าคุณพ่อป่วยแบบนี้จริงมันแอบกังวลเรื่องเรื่องค่ารักษาไหมฮะ
จริงๆถามว่ากังวลไหมคือ โดยลำพังตัวแนทเองอะค่ะก็แนทก็ทำงานอะเนาะถามว่ากังวลไหมถ้าท้ายที่สุดแล้วอะเราก็ต้องรักษาพ่อให้ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าพ่อก็เป็นพ่อของแนทใช่ไหมคะยังไงแนทก็ต้องทำงานหาเงินมาดูแลคุณพ่อให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วใช่
ขออนุญาต
คุณพ่อไม่ได้มีประกันชีวิต
ไม่ <laughs> เพราะว่าคุณพ่ออายุเกินแล้วค่ะ
พ่อทำประกันไหม อายุเกินที่จะทำประกันนะครับ
ใช่ใช่ดูไม่มีประกันตัวไหนรับแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
พี่ขออนุญาตถามอาการคุณพ่อล่าสุดเป็นไงบ้าง
อาการคุณพ่อล่าสุดใช่ไหมคะอาการตอนนี้ก็คือเหลือกายภาพแล้วค่ะ
ค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยเป็นสโตรกใช่ไหมคะคือมันเกิดจากการที่คุณพ่ออดนอนด้วยแล้วก็อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนแล้วแกเป็นคนชอบกินน้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
กินน้ำเย็นจัดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีส่วนให้แบบเป็นสโตรกได้แล้วก็หลายๆอย่างพักผ่อนน้อยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นสมอง
ค่ะ
แล้วก็ทำต้องทำกายภาพเพราะว่าครึ่งซีกอะขยับไม่ได้ค่ะ
เออ
ใช่ก็ถ้าทำกายภาพหมอบอกว่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้เหมือนเดิม
เดี๋ยวตรงนี้ทุกอย่างต้องทำเสร็จบนเตียงหมด
อะไรนะคะ
ต้องทำเสร็จบนเตียงหมดไหมหรือว่าลุกเข้าห้องน้ำอะไรไม่ได้
ตอนนี้คุณพ่อยังลุกไม่ได้
เออ
น่าจะต้องกายภาพไปอีกสักพักหนึ่งแต่คุณหมอบอกว่ายังไงก็กลับมาเดินได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่ากำลังใจคุณพ่อดี
การที่ที่อ่าขยับไม่ได้นี่คือช่วงวันที่ยี่สิบสี่เลยใช่ไหมนะ
ใช่ ใช่ใช่แบบคุณพ่อเริ่มลุกจากเตียงไม่ได้ปกติเนี่ยแกจะขยันมากแกจะแบบลุกขึ้นมาดีดกีตาร์ลุกขึ้นมาแบบ ดับทำทุกอย่างเองหมดเลยปกติทุกอย่าง
แทบจะปกติทุกอย่างเลย
คือเฉียบ
แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลย
เฉียบพลันเลยใช่ไหม
อะไรนะคะเฉียบพลันเลยค่ะอยู่ๆแกบอกว่า
เกิดจากเฉียบพลันเลย
แม่แม่ลุกไม่ได้แกเรียกแม่หนูอะลุกไม่ได้ลุกไม่ได้เดินไม่ได้ทำไงดีไม่มีแรงเลยแบบเนี้ยพาไปโรงพยาบาลหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแม่เขาก็อุ้มพยุงพ่อไปกันสองคนไปโรงพยาบาลพอไปถึงหมอก็บอกว่าเนี่ยต้องเข้าไปเช็คสมองเลยเพราะว่ามันแปลกๆพอเช็คออกมาก็รู้เลยค่ะว่าแบบเส้นเลือดมันไปอุดตันที่สมองทำให้เป็นแบบ
อืม
stroke อะค่ะเลือดมันไม่ flow
อย่างอย่างช่วงที่ที่ปกติดีคุณหมอจริงๆมีมีเตือนมาเรื่องอะไรบ้างไหมนะว่าแบบให้ระวังเรื่องไหนไหมห้ามทานน้ำเย็นหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ เตือน เตือนเยอะแบบว่าห้ามแบบ ห้ามพักผ่อนน้อยให้นอนพักเยอะๆแล้วก็แบบว่า
อืม
ห้ามห้ามทุกอย่างอะค่ะที่ที่คุณพ่อชอบห้ามทานน้ำ
ค่ะ
ดื่ม
อัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องงดเลยเรื่องดื่ม
ห้ามกินตลอดชีวิตจริงๆห้ามกินเลยแต่แบบคุณพ่อเขาแบบเหมือนกินมาทั้งชีวิตแล้วอะค่ะ
<laughs>
แบบชอบแอบกิน
เออ
ใช่ชอบแอบกินก็เราก็ไม่รู้อะบางทีออกไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแม่เขาไม่ได้ไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เขา เออ
แต่อาจจะมีแอบกินนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆแกแกทานไม่ได้เลยเพราะว่าแกมีปัญหาเรื่องโซเดียมอยู่แล้วคือโซเดียมแกชอบตก
ค่ะ ค่ะ
หมอบอกว่าถ้ากินเนี่ยมันจะทำให้ขับขับเขาเรียกว่าขับขับน้ำออกตลอดมันก็จะทำให้แบบไม่มีแรงใช่ค่ะ
อืม อ่าฮะเรื่องเรื่องยงเรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อทานอะไรแบบเป็นประจำไหม
ตอนนี้ต้องทานยาไปตลอดชีวิตก็คือยาที่เป็น stroke อะค่ะเขาเรียกว่าเหมือนยาละลายลิ่มเลือดอะค่ะ
อ่าฮะ
ใช้ก็ต้องกินไปตลอด
เพิ่งมาทานหลังจากที่เป็นครั้งล่าสุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเขาก็มียาประจำคือยาโซเดียมที่ต้องกินทุกวันอยู่แล้วใช่
อือฮึ ค่ะ โรคประจำตัวล่ะคุณพ่อเป็นอะไรบ้าง
จริงๆความดันสูงอะ
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ความดันสูงใช่ค่ะแล้วก็ต้องต้องระวังแบบการอดนอนเนาะเพราะว่าถ้าอดนอนความดันมันก็จะยิ่งสูงแล้วแกแบบเป็นคนที่นอนน้อยมากเพราะว่ากลางคืนเนี่ยแกจะติดว่าปกติแกต้องไปเล่นดนตรีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกลางคืนก็จะไม่นอนเลย
ค่ะ
นอนกลางวันเงี้ยค่ะใช่มันก็เลยบางทีกลางวันมีเพื่อนมาหาก็กลายเป็นวันนั้นก็คือไม่ได้นอนไปเลยทั้งวันเลยใช่
อืมอืมในช่วงที่อาการคุณพ่อปกติในเรื่องของการร้องเพลงเล่นกีตาร์คุณพ่อยังทำเป็นประจำ
เฟี้ยวมากตอนที่แบบว่ารักษาจากติดเชื้อในกระแสเลือดหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะพ่อกลับมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วแล้วก็ไปคอนเสิร์ตใหญ่ๆมาหลายคอนเสิร์ตแล้ว
อ่าฮะ รับงานแล้วเลย
เริ่มรับงานใหญ่ๆแล้วค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็โซโล่นี่แบบเฟี้ยวเลย
อืม
เราล่าสุดคือจะไปขึ้นคอนเสิร์ตกับแนทที่ที่พัทยาค่ะ
ค่ะ
ก็มีมีอาการขึ้นมาเพราะว่าแกแบบช่วงนั้นแกมากรุงเทพเยอะแล้วก็มาพบปะเพื่อนๆเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็อดนอนก็เลยมีอาการขึ้นมา
พอพอขยับไม่ได้แบบเนี้ยค่ะคุณพ่อเขาอึดอัดยังไงบ้างไหมนะเพราะว่าเขาคนเคยขยับได้คนเคยเล่นกีตาร์เล่นดนตรีได้
เขายังยังไม่ทันกับพื้นทัดเพราะว่าพอรู้ตัวว่าขยับไม่ได้แกก็หลับไปแล้วยังไม่ทันรู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ว่าณณปัจจุบันน่ะตอนนี้เขาเริ่มเขาเริ่มรู้ตัวแล้ว
อ่าฮะ
ถามว่าเขาเศร้าไหมยังยังไม่ถึงกับเศร้านะคะเขายังดูมีแรงมีกำลังอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆแบบให้กำลังใจเขาเยอะใช่ค่ะ
กำลังใจดี อย่างอย่างดนตรีล่ะคะเขาแบบมีรู้สึกว่าอยากจะเล่นแล้วไหมอ่ะ
ใช่เขานัดกับเพื่อนแล้วว่าเดี๋ยวต้องเจอกันอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะใช่ใช่
หรอ อ๋อหรอ แต่ก็คือเขามีความหวังมีกำลังใจที่ดีมากเลยนะนะ
ใช่ มีความหวังว่าจะกลับมาเล่นให้แฟนๆดูอีกเขาคือมันอยู่ในสายเลือดคุณพ่อค่ะแบบ
เออ
ต่อให้พ่อจะล้มกี่ครั้งอะพ่อก็ยังอยากที่จะกลับมาเหมือนเดิมอยู่ดี
อืมแนทเองล่ะคะแนทก็สู้เหมือนกันตอนสู้กับกับครอบครัวเหมือนกัน
สู้ค่ะก็สู้เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดอะค่ะ
วันนี้คนในวงการมาช่วยกันเยอะแยะเลยกำลังใจครอบครัวเราดีขึ้นไหมฮะ
เออ
ดีมากนะนะอยากจะบอกว่าแบบครอบครัวทุกคน happy มากๆที่แบบว่ามีพี่ๆศิลปินคอยมา support เราอะเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้เดินคนเดียวอะ
ค่ะ อืม
มันมีความรักจากทุกทางของคุณพ่อของเพื่อนคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะมาช่วยเราก็รู้สึกว่าเออแบบอยากขอบคุณจากใจเลยจริงๆค่ะไม่ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดได้อะค่ะ
แนทคุยกับพ่อยังไงบ้างคะกับกับกับอาการล่าสุดที่เป็นอยู่แล้วก็กับเส้นทางหลังจากนี้ของครอบครัวของเราด้วยเหมือนกัน
ก็บอกคุณพ่อตรงๆเลยนะคะว่าคุณพ่อจะต้องรักษาสุขภาพมากกว่านี้ต้องรักรักสุขภาพมากกว่านี้เพราะคุณพ่อเป็นคนที่แบบทานแต่น้ำอัดลมอ่ะทั้งวันเลยแบบน้ำจะไม่ค่อยทานค่ะจะติดว่าต้องต้องกินทั้งวันแล้วกินทีกินเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกแกว่าต้องต้องงดแล้วแล้วก็ต้องนอนให้เป็นเวลามากขึ้นเพราะว่าอยากกลับบ้านดึกแกจะชอบแบบ
เออ
ต้องไปเจอเพื่อนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออสายปาร์ตี้สายสังสรรค์อะไรอย่างงี้
ใช่แม่ แม่บอกว่าเอาไม่อยู่เลยค่ะแบบว่าคุณพ่อจะแบบต้องไปเจอเพื่อนสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ แสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องควบคุมพ่อให้ได้แล้ว
ใช่ใช่ก็บอกพ่อว่าแบบพ่อร่างกายพ่อแบบเขาใช้งานมาหนักแล้วนะเขาต้องการเวลาพักแล้วนะอะไรเงี้ยต้องนอนให้มากกว่านี้อะค่ะ
แนทมีที่ปรึกษาไหมคะเวลาที่เกิดปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นแนทแนทบอกใครปรึกษาใครอะแนท
ทุกวันนี้ก็ปรึกษาพี่เป๊กค่ะ
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบทุกเรื่องก็สามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องเลย
ค่ะอย่างอย่างพี่ๆในวงการเองนะคะแนทแบบปรึกษาหรือแบบคอยบอกเขาไหมคะว่าแบบว่าคุณพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะมีพี่นกอะค่ะที่สนิทกับคุณพ่อใช่คุณพ่อคุณพ่อกับพี่นกนี่คือจะสนิทกันมากแต่แทบจะพี่นกแทบจะรู้ทุกอย่างที่ที่คุณพ่อเป็นอยู่อยู่แล้วอะค่ะ
พี่นกวลิพาย อ่าอ่าตอนนี้คือพอพอคุณพ่อออกมาจาก
ใช่ใช่
ไอ ซี ยู แล้ว
ค่ะ
หลายคนก็ใจชื้นเหมือนกันแฟนๆอันนั้นอยากจะบอกอะไรกับเป็นตัวแทนคุณพ่อไหม
ก็อยากจะบอกว่าก็ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งมาให้คุณพ่อนะคะคุณพ่อรับรู้แล้วมันก็มีผลต่อคุณพ่อมากๆเพราะว่ามันทำให้คุณพ่อเนี่ยสู้มากจริงๆโรคที่เกิดจากแบบเขาเรียกว่าสโตรกเนี่ยมันจะทำให้หมดกำลังใจเนาะแต่พ่อค่ะไม่หมดกำลังใจเลยต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะ
คุณคุณหมอแบบได้บอกไหมคะว่าคุณพ่อจะหายปกติเลยออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่
เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับคนไข้เลยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าพอ
อยู่ที่กำลังใจด้วย
ใช่ถ้ากำลังใจดีกายภาพแบบขยันกายภาพแล้วกำลังใจมาเต็มอะค่ะ
อืม
กลับมาได้แน่นอน
คุณพ่อรู้ไหมคะเรื่องนี้
รู้ค่ะ
อ่า
อ่าหนูก็พูดทุกวันพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุกขึ้นมาดีดกีตาร์เลยนะอะไรเงี้ยจะพูดตลอดคือแนทจะไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นอะไรเยอะอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
แนทจะทำให้เขารู้สึกว่าเออถ้าเขาพักเขาจะหายอะไรก็แบบจะพูดกับเขาอย่างนี้ตลอด
อ่า และ action เขากลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็เออเดี๋ยวพ่อจะไปนะเดี๋ยวพ่อจะไปนะเขาก็เริ่มนัดกับพี่นุกแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตตรงนี้นะเดี๋ยวทำเดี๋ยวต้องไปเล่นตรงนี้นะอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ
ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะใน
ในการฟื้นตัวกลับมา
ของพี่
เห็นบอกดีขึ้น
ถ้าเรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอืมได้สักสามสิบอ่ะ
มาเกิน หรอ
ใช่ใช่
มันยังไม่เกินครึ่งเลยนะนะ
ยังยังค่ะเพราะว่าต้องต้องขยับฝั่งนี้ให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้คุณพ่อยังใส่สายอาหารอยู่
อ่า
เพราะว่าอาการการเคี้ยวอ่ะ มันสำคัญตอนเคี้ยวเดี๋ยวสำลักค่ะ
เคี้ยวไม่ได้
อ่าฮะ
คุณหมอเขาจะกลัวการสำลักเพราะฉะนั้นเขาเลยให้ใส่อาหารก่อน
การกระดิกนิ้วกระพริบตาอะไรมันเป็นเรื่องปกติ
ตอนนี้ปกติค่ะสามารถทำได้ปกติเลย
อ่าฮะ อ่าพูดก็แต่ว่าพูดก็ยังไม่ไม่ชัดไม่
ใช่ พูดยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพูดรู้เรื่องหมดแล้วค่ะใช่
อืม
แต่มันอาจจะพูดยากนิดนึงเพราะว่ามันใส่เอ่อใช่ใช่ใช่
สายยางอยู่ใช่ไหม
แต่เวลาเราพูดคุยอะไรเขาก็รับรู้
รู้เรื่องทุกอย่างค่ะความจำยังดีร้อยเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หรอ
เพราะว่าสังเกตถ้าคุณพ่อมึนๆเมาเมายาเนี่ยเวลาแบบไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออ
ถ้าพูดว่ามารักษาที่กรุงเทพไหมเขาจะบอกว่า
อ่า
ไม่มา
เออไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะไม่ไป
ไม่ไปรู้ รู้อีก
คือเขา
ถ้าเกิด
ยังดื้อที่แบบอยากจะอยู่ที่พัทยาอยู่
ไป ใช่คือดื้อมากก็เลยรู้ว่าเขาแบบรู้เรื่องทุกอย่าง
เออแต่แนทเองแนทก็อยากให้เขามามารักษาที่
ใช่ ใช่ก็จะได้เจอกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแนทอยู่ที่นี่ลูกแนทก็เรียนหนังสืออยู่ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะงานแนทก็อยู่ที่นี่
เออ อ่าฮะแล้วตอนนี้คือแนท แนทต้องไปมาตลอดอย่างนี้เหรอ
ใช่คือแบบเมื่อไหร่ที่ลูกหยุดเรียนถึงจะไปได้ค่ะ
อืมแล้วแล้วยิ่งอย่างช่วงนี้ใครดูแลเขาอะ
ใช่ อย่างวันเสาร์อย่างเงี้ยวันเสาร์เนี่ยก็จะกลับไปหาพ่อ อยู่กับคุณแม่ตลอดยี่สิบสี่ค่ะใช่คุณแม่ดูแลยี่สิบสี่เลย
ตอนนี้อยู่คุณแม่ อ่าโอเคนะนะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันนะ